ลองสังเกตดูไหมครับว่าถ้าเรามีความสุขกับอะไร เราจะอยู่กับสิ่งนั้นๆได้ดีและยาวนาน วันนี้ผมจะพาไปพบกับความสุขของคนและที่แห่งหนึ่ง เป็นความสุขของการพึ่งพิงพา ที่นี่เขาเรียกว่าบ้านเมืองแพม อำเภอปางมะผ้า จังหวัดแม่ฮ่องสอน ใครอยากรู้จักวิถีของคนปกากยอ ลองเดินทางไปพร้อมกับเรานะครับ ตลาดเช้าปางมะผ้าครับ อากาศหนาวมาก ไปเดินกัน ตลาดแห่งนี้ก็เป็นตลาดที่น่ารักมากๆเลยแหละครับ เพราะนอกจากที่จะมีของขายมากมายต่างๆ ทั้งที่เราเคยเห็นบ้าง ไม่เคยเห็นบ้างแล้ว ก็ยังมีชาวเขาชนพื้นเมืองเนี่ยแหละครับ ที่เขามาขายของ ร้านค้าก็เป็นร้านค้าง่ายๆ เปิดแบกับดินเลยครับ อันเนี้ย นี่คืออะไรครับ คือหยิบออกมาจากกองเนี่ย
มือนี่ว่าหมักคือเนี่ย
มะเขือเครือ พี่ครับต้นนี้ต้นอะไรครับ ทำอะไรกินนะครับ กินสด ลายมันเสือเลย <laughs> อันนี้พริกแมวที่เขาเรียกกันหรือเปล่าแม่พริกกะเหรี่ยง
<laughs>
อ๋อรีซอขายก็ต้องเป็นพริกรีซอสิแม่บอก ผมได้ยินคนทางเหนือเขาเรียกว่าจะคร่านครับ เป็นเหมือนเครื่องเทศชนิดหนึ่งที่เอาไว้ใส่แกง อันเนี้ยไม่ได้เอามากินแน่นอนเลยใช่ไหมครับ เพราะมันแข็ง แล้วก็ มีน้ำมันอยู่ข้างใน ผมเดาว่าน่าจะเอามาทำเป็นเชื้อไฟใช่ไหมครับ อันเนี้ยขายมัดเท่าไหร่ครับนี่10 บาทเอง ถูกมากเลย ตัวเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรครับพี่
เป็นหรอ
มันก็หน้าตาเป็นถั่วนี่แหละครับ แต่ผมไม่รู้ว่าถั่วอะไร
เป็นโถหลง
อันนี้เป็นเต้าหู้ครับ มองไปก็ตอนแรกผมนึกว่าวุ้นกะทิ <laughs> อันนี้ตามคุณแม่มาขายของแล้วนะครับ ชื่ออะไร ชื่อน้องเอสเธอร์ครับ ผมชอบนี่ครับ ถามแม่เขาว่าเขาบอกว่าเป็นเต้าหู้ยี้แม่เขาทำเป็นไม้รองไว้ข้างล่าง ก็น่ารักไปอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นหอย แต่ไม่รู้ว่าหอยอะไร พี่ก็บอก40 บาท 40 บาท แต่ยังไม่บอกเลยว่าหอยอะไร ขายก่อนแหละ หอยอะไรครับพี่อันนี้ หอยอะไร เอาภาษาพี่เลย อะไรนะ หอยอะไรสักอย่างนะครับ ชื่อยาวมากเลย
อันนี้นี่2 ถุง 50อันนี้นี่4 กระป๋อง100 เดียวค่ะ
คืออยากให้เห็นนะครับ ข้าวเต็มเม็ดของแท้ต้องมาดูตรงนี้เลยครับนี่
ค่ะอันนี้ไม่ใส่ปุ๋ย
แทบจะไม่มีส่วนไหนหล่นออกจาก
อันนี้นี่ไม่ใส่ปุ๋ยไม่พ่นยานะคะ
เม็ดเลย
ของดอยของปลูกธรรมชาติ มีวิตามินน้ำยิ่งดีอ่อนดีทานข้าวต้มอร่อย
ซื้อไปแล้วถุงหนึ่งครับ คุยไปคุยมาพี่ค้าพูดเก่งมากเลยหลงเสน่ห์แม่ค้าแล้ว
ค่ะอันนี้นี่ไม่ใส่ปุ๋ยไม่พ่นยานะคะ
นั่นเห็นไหม
ของดอย
กระจายรายได้ด้วยนะ
กระจายรายได้ด้วยค่ะของชาวดอยโชคดีนะคะ
<laughs> ครับผมข
ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ
อบคุณมากครับ จากอำเภอปางมะผ้าครับ เราก็นั่งรถกันเข้ามาประมาณ 4 กิโลเมตรครับ จนมาถึงบ้านถ้ำลอดครับเนี่ยพวกเรากำลังเตรียมของกันเพื่อที่จะถ่ายรถ เพราะว่ารถพวกเราขึ้นไม่ได้ ตอนนี้เดี๋ยวผมขอเอาของไปขึ้นรถก่อนครับ ส่วนเราก็ไปขึ้นรถอีกคันหนึ่งครับ พร้อมแล้วครับ ระหว่างทางที่พวกเรานั่งรถเข้าหมู่บ้านกันนี่ก็สองข้างทางนี้ก็เป็นธรรมชาติครับ ก็สวยเลยเลยครับ เฮ้ย อ๋อ ครับผม อันนี้คือจุดชมวิวนะครับพี่
ครับจุดชมวิวเขาจะมาถ่ายรูปบ้าน
แต่วันนี้หมอกลงเยอะไปนิด แต่อากาศนี่หนาวนะ พอนั่งรถเข้าไปถึงหมู่บ้านก็ได้เห็นบรรยากาศสองข้างทางนี้เป็นบ้านหลังเล็กๆครับ แล้วก็เหมือนจะอยู่กันแบบเรียบง่ายครับ ก็แค่เห็นนะตอนนั้นความรู้สึกก็คือหมู่บ้านนี้ทำไมมันน่ารักจัง ไปเที่ยวกันปะไป <laughs> สวัสดีครับ <laughs> บ้านที่ผมพักก็เป็นบ้านของพี่รังสี ซึ่งเป็นเจ้าของโฮมสเตย์นี่แหละครับ ที่พักก็เป็นที่พักเล็กๆ น่ารักน่ารัก เราใช้ไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์หรือไฟฟ้าเลย
ไฟฟ้าเลยครับ
โอเค บ้านเราเปิดเป็นโฮมสเตย์มาได้สักกี่ปีแล้วครับ
เปิดได้3 ปีเลยครับ
รับได้กี่คนครับ
บ้านผมรับ5 คน
รบกวนพี่พาผมเดินรอบหมู่บ้านหน่อยนะครับ เป็นไงครับ กับข้าววันนี้กินบนดอยกัน น่ากินไหม มาถึงบ้านปกากยอทั้งทีครับพี่รังสีบอกผมว่าอยากให้ลองแต่งตัวเป็นชาวปกากยอครับก็เลยให้เสื้อมาตัวหนึ่งตอนนี้ให้ผมลองใส่ ถ้าเล็กนี่ผมเปลี่ยนได้ใช่ไหมครับ
ได้
รู้สึกว่าเหมือนครับนิดหน่อยนะ โอเคนะ ครับผม ตอนนี้ก็เป็นหนุ่มปกากยอแล้วครับผมแอบเห็นข้างในครัวเขากำลังทำขนมหวานกันแต่ไม่รู้ว่าขนมอะไรเดี๋ยวลองไปถามพี่กันดีกว่า สวัสดีครับ อันนี้คือเรากำลังทำอะไรกันครับนี่
มีตอค่ะ
มีตอนนี้เป็นชื่อขนมนะครับแต่ว่าผมเห็นเหมือนตอนแรกนึกว่าห่อข้าวต้ม มันมีส่วนผสมอะไรบ้างครับ
ธรรมดานี่แหละค่ะ
ก็คือมีข้าวใส่น้ำตาลหรือใส่อะไรไหม
ถ้าทำพิธีนี้ไม่ใส่อ่ะ
อันนี้คือห่อเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วห่อเสร็จเราไปทำอะไรต่อ
เอาไปต้มก่อนอันนี้ตัวผู้นะคะ
อันนี้ตัวเมีย
อันนี้ตัว
อันนี้ตัวเมียตัวผู้มีหางนะตัวผู้มีหางตัวเมียมีหางกันแต่หางสั้นกว่า ผมอยากลองหอมมากได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
อย่างนี้ใช่ไหมครับผ่านแบบนี้
ไม่ค่ะแบบนี้เอาหาง
อ๋อเรามันเป็น
แล้วก็ม้วนอันนี้เข้าข้างใน
ใส่ข้าวก่อนไหมหรือยังไง
ยังไม่ใส่
ขาด
เอาม้วนอันนี้ค่ะ
เอาม้วนเข้าอย่างนี้ให้มันแน่นๆ อันนี้ผมได้ตัว
เมีย
ตัวเมีย <laughs> ผมนึกว่าตัวผู้มีหางยาว
ตัวผู้นี่ยากอ่ะ
ตัวผู้ยากกว่าพอครับถ้างั้นเอาตัวเมียพอนะ <laughs> เมตออันแรกในชีวิตเลยครับห่อบนดอยด้วย แล้วหลังจากนี้เราก็จะเอาไปต้มกัน แล้วก็สังเกตว่าพี่ๆเขามัด อย่างนี้ไว้เพราะว่าเวลาเอาลงต้มก็จะได้เอาต้มง่ายและดึงขึ้นง่ายอีกอย่างหนึ่งพี่บอกว่า เวลาทำเนี่ย จะชอบมีเด็กๆแอบมากินกันแต่พอมัดแบบนี้แล้วอันนี้ของพ่อของแม่นะจะทำประกอบพิธีครับกินไม่ได้ อดเลย ถังเนี้ยคือถัง เขาดองผักกาดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อก็ทำกินเองทุกบ้านไหมครับ
ก็เกือบทุกบ้านครับไม่ทุกบ้านเหมือนกัน
ตอนนั่งรถมาก็ยังเห็นภาพของหมู่บ้านไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับแต่พอได้เดินรอบหมู่บ้านจริงๆเนี่ยบรรยากาศหมู่บ้านก็จะเป็นหมู่บ้านหลังเล็กๆแต่ว่ามีพื้นที่ใช้สอยนี่จะเป็นประโยชน์มากเลยใช้ทุกอย่างเลยตรงนี้อันนี้เป็นรถเข็นปากากยอสไตล์ครับ <laughs> ก็ลากอย่างนี้ก็ง่ายกว่า <laughs> เขาพูดเนี้ยคือเขาเอาไว้ทำอะไร
ก็เอาไว้ให้หมู
ให้หมู
ให้ไก่
ข้างบนนู้นนี่สุดจะไปทำพันธุ์แล้วเขาเรียกถ้าไปย้อนนี่บุเคบลมเนี่ย
คือ
แปลว่าตาบอด
เขาว่าตาบอด
ครับ
สวัสดีครับ โอ้นี่กำลังทอผ้าอยู่พอดีเลยครับมาเข้ามาดูแม่กันว่า แม่กำลังทำอะไรอยู่ แม่ครับทอผ้านี่ตัวนี้คือทอเสื้อทอกางเกงหรือทออะไรครับ
อันนี้ย่ามครับ
อ๋อเป็นย่ามเป็นกระเป๋าใช่ไหมครับ แล้ววันหนึ่งนี่แม่เขาทอได้เยอะไหมครับ
โอกาสเย ปัดข้าปัดเนียปัดเปลือปัดทักขินี่
คือที่นี่2 วันครับ
แล้วขายนี่ใบละเท่าไหร่
200
ใบละ200ครับ ถูกมากเลยเพราะว่ากว่าทำได้หนึ่งใบนี้2 วัน อยากให้เห็นนะครับ ว่าแม่เขาเนี่ยทอเนี่ยไม่ใช่เป็นกี่กระตุก หรือเป็นกี่มือเราที่อันใหญ่ๆครับ ผมจะเรียกว่าเป็นกี่เอวได้ไหม
กี่เอวนั่นแหละ
ผมสังเกตเห็นด้านหลังที่ใช้ดึงระหว่างกี่กับเอวเนี่ย แม่ก็จะเป็นหนังสัตว์นะ ใช้ขึงแต่เราไปดูพ่อที่กำลังสานกระบุงกันอยู่นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับแม่ ขอบคุณครับ <laughs> สวัสดีครับกำลังทำตอกใช่ไหมครับ เพื่อจะสาน อันนั้นคืออะไรครับเนี่ยนี่ผมอยากรู้ว่าฮะ
นี่ชอซื้อ
ชอซื้อคือ
ที่ขังไก่
พี่เขาเอาสายของสุกัวเนี่ยมาใส่ในนี้นะครับ เพื่อที่จะทำใส่แล้วดูว่าเวลาที่เขาไปไร่ไปสวนกันเนี่ย จริง ๆ แล้วเขาสะพายกันยังไง ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เอาคล้องหัวอ๋อ
เวลาปวดหัวก็อย่างนี้
เอาลง ผมขอลองได้ไหมครับ
ได้
เป็นไงครับ ภูมิปัญญาของคนปกากยอ ชาวปกากยอนะครับ ถ้าเราสังเกตดีๆ ก็พวกเขานี่จะร่างกายแข็งแรงกันเกือบทุกคน เวลาที่เขาไม่สบายหรือป่วยเนี่ยเขาก็แทบจะไม่ต้องไปหาหมอเลยครับ เพราะว่าเขามียาสมุนไพรที่เขานำมาจากป่า นี่แหละครับก็คือสิ่งที่ดีๆ ที่เขานำมาช่วยในการบำบัดช่วยในการรักษาตัวเอง อันนี้คือสีปอลือ
สีปอลือ
ส่วนอันนี้คือ
อันนี้ริดิ
ริดิ
ถ้าภาษาไทยเขาเรียกว่ากำลังสือโค้ง
พอก็เล่าถึงชื่อที่มาของคำว่าจือซีปอลือ มันมาจากใบของมันครับพอบอกว่าถ้าเราฉีกปุ๊บเนี่ยมันจะมีใยเหมือนใยแมงมุมออกมาจากใบ นี่แหละครับคือที่มาของชื่อว่าจือซีปอลือ ปอลือหมายความว่าแมงมุมหรือใยแมงมุมครับ คนที่นี่เขารู้จักนำเอาธรรมชาติเนี่ยมาช่วยในการย้อมสีครับ คือได้มาจากเปลือกไม้จากแก่นไม้ครับ ซึ่งทำให้เรารู้ครับว่าคนที่เนี่ยรู้จักนำเอาธรรมชาติเนี่ยมาใช้ได้คุ้มค่าจริง ๆ ครับ สีที่เราได้เนี่ยได้มาจากอะไร
มะขามป้อม แล้วก็ขี้สนิม แล้วก็เปลือกมะยม
เปลือกมะยม ขอบคุณพี่มากๆนะครับ เดี๋ยวผมจะขอเข้าไปดูข้างใน
ได้ค่ะ
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับพี่ๆครับ สวัสดีครับแม่ๆ อันนี้เขาเรียกว่า
ขึ้นกิ่งค่ะ
ขึ้นกิ่ง คือเหมือนกำลังจัดลำดับสีมันใช่ไหม อ๋อ อันนี้แม่ทำอะไรอยู่ครับนี่
อ๋อ อันนี้กำลังม้วนได้แล้ว
อยากให้เห็นอย่างหนึ่งครับ เครื่องแต่งกายของแม่เนี่ยทำเองหมดเลยไหมครับ
อ๋อ ทำเองทุกอย่าง
อุ้ย ทำเองหมดเลย แล้วอันนี้คือเงินไหมครับแม่
แต่เจีย อ๋อ ใช่
อ๋อ ผ้าของเราเนี่ยแล้วก็มาทำเป็นหลายอย่างเลยนะครับ ที่เป็นของฝากของที่นี่ ก็ตัวนี้น่าจะเป็นผ้าพันคอ นี่ ลายสวยมาก นี่ครับกระเป๋าของผู้หญิงน่ารักน่ารัก ย่ามใบนี้ผมจองแล้วนะ ผมได้มีโอกาสไปที่บ้านคุณลุงท่านหนึ่ง ท่านก็เป็นคนแกะสลักไม้ โดยไม่ใช้เครื่องอะไรเลย คือใช้มีดเล็กๆเนี่ยนะครับ ค่อยๆแกะกระดาษทรายค่อยๆขูด ก็งานฝีมือของท่านก็เป็นของแต่ละชิ้นเนี่ย มันเป็นของธรรมดาธรรมดา ทุกวันนี้ก็คงไม่มีใครมานั่งใช้เวลาแกะของแบบนี้ เพราะว่ามันต้องใช้เวลาครับ พอมาถึงบ้านครับ พ่อก็มีของมาต้อนรับนี่ครับ เป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆสำหรับแขกผู้มาเยือนอย่างผม อันเนี้ยผมเคยได้ยินเขาเรียกว่ามะหลอด แต่ผมไม่แน่ใจว่าที่นี่เขาเรียกว่าอะไร นี่ครับ หวานๆนะครับ แล้วก็จะฝาดนิดนึง อันเนี้ยทำจากไม้อะไรครับ
ไม้เป็น ไม้สัก
ไม้สัก
สวยนะ สวยมากๆเลย แล้วก็อยากให้เห็นแก้วนะครับ ที่พ่อเขาทำ พ่อเนี่ยแอบใส่ศิลปะเข้าไป ด้วยการที่ทำแก้วให้มีสองสี ตรงเนี้ยคือเปลือก ตรงเนี้ยคือเนื้อ มันจะกลายเป็นขาวสลับกับเขียว แล้วก็เติมลวดลายเข้าไปด้วยการใช้มีดครับปักให้เป็นรอย ผมเชื่อว่าแก้วเนี่ยใบเนี้ยก็น่าจะมีชิ้นเดียวในโลก ก็นั่งคุยกับคุณลุงสักพักนะครับ แต่ก็คุยกันไม่รู้เรื่องหรอก เพราะว่าคุณลุงอะพูดภาษาปกาเกอะญอ แต่ว่าผมก็สามารถรับรู้ได้ครับว่าคุณลุงอะใจดี ตอนนี้นั่งคุยกันเนี่ยลุงก็หยิบนั่นหยิบนี่มาให้ดู เนี่ยแหละครับทำให้ผมรู้สึกดีมากๆที่ได้มาเจอคุณลุง กระทกลกก็อร่อย ช้อนก็ใช้ได้จริงครับ พ่อ มันใช้ดีจริงๆครับ <laughs> การต้อนรับของคนที่นี่ครับก็มีอยู่ทุกที่จริงๆ ไม่ว่าเราจะไปบ้านไหนเขาก็จะเอาขนมมาให้กิน เอาน้ำมาให้กินบ้าง ผมก็กลับมาถึงบ้าน พี่ๆเขาก็เตรียมตัวทำขนมให้หลายๆ อย่างเลยครับ ผมได้ทำขนมอย่างหนึ่งชื่อข้าวปุ๊ตำช่วยกันตำข้าวเหนียวนี่แหละ ขอบอกเลยครับว่าเหนื่อยมาก แล้วก็มันไม่ได้ง่ายนะ แต่ว่าก็รู้สึกดีที่ได้ช่วยพี่ๆเขาทำครับ แล้วรู้สึกว่าตอนนี้ <laughs> แรงผมไม่เหลือแล้วครับ ขอไม้สองหน่อยครับ ขอไม้สองหน่อย <laughs> พี่เลยทีนี้ <laughs> ผมจินตนาการออกแล้วครับว่าสมัยก่อนการเลี้ยงลูกนี่คือเราไม่มีของเล่นให้เล่นหรอก แต่ว่าด้วยกิจวัตรประจำวันของแม่ของพ่อเนี่ยเป็นแบบนี้อย่างนี้ก็คือเหมือนเขาได้เล่นไปด้วยเหมือนขี่ช้างขี่อะไรดูดิ ดูเขาไม่ร้องนะ เนี่ยมันเล่นไปเล่นไปเนี่ยชอบด้วย สนุกเลย หอมเชียว ไปครับ การต้อนรับอีกอย่างหนึ่งของคนที่นี่นะครับ ที่แสดงให้เห็นถึงความจริงใจก็คือการผูกข้อมือ อย่างวันนี้พี่ๆเขาก็ผูกข้อมือต้อนรับผม เขาอวยพรให้ผมเป็นภาษาปกาเกอะญอครับ ซึ่งผมไม่รู้เรื่องหรอกว่ามันหมายความว่ายังไง แต่สิ่งหนึ่งเลยที่ผมรับรู้จริง ๆ เลยก็คือพี่ๆเขาเนี่ยมีความจริงใจ มีความหวังดีให้เรา ทำให้ผมรู้สึกอบอุ่นอย่างบอกไม่ถูกเลยจริงๆ ครับ บ้านเมืองแพมนี่ก็ล้อมรอบไปด้วยป่าครับ นอกจากวิถีชีวิตและวัฒนธรรมที่น่าสนใจของคนที่นี่แล้ว เขาก็ยังมีการท่องเที่ยวอีกอย่างหนึ่งก็คือการเดินเที่ยวป่าครับ เส้นทางสั้นๆ ที่ผมเดินป่า ผมก็ได้เห็นหลายๆ อย่างเลยครับ ก็ได้เห็นป่าใหญ่ ได้เห็นความอุดมสมบูรณ์ ได้รับรู้ว่าชาวปกาเกอะญอเนี่ยเขารู้จักดูแลรักษาป่า เขารู้จักการทำฝาย รู้จักการแบ่งน้ำไปใช้ประโยชน์ในไร่นาของพวกเขา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือผมเห็นโป่งธรรมชาตินะครับ ที่เป็นที่ที่สัตว์ป่าเนี่ยเข้าไปหากินอยู่ตรงนั้น นี่นี่นี่
นั่นแหละชิม แต่ที่ลิ้นมันจะรู้สึกว่า
เค็มปลาแรมปลาแรมนะแต่ไม่แบบไม่เค็มเหมือนขนาดเกลือแต่เค็มอ่ะ
ครับ
อันนี้รอยอะไรครับพี่
นี่รอยเก้งครับ
อันนี้ด้วยไหม
ด้วยครับใช่
ครับในที่พี่บอกว่ามีรอยปากมันด้วยไหม
ปากตรงนี้ครับ
นี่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 ครับ ตัวนี้เป็นรอยที่เขามากินนะเขาจะดูดกินโป่งอย่างเงี้ย คือเป็นรอยที่เขาจมูกดุนดุนดุนนะครับ มาถึงตรงนี้ครับ ผมอยากให้ได้ยินจริงๆว่าเสียงนก ตรงเนี้ย ผลไม้มหัศจรรย์ของผมครับ พี่ก็บอกว่าแก้ง่วงใช่ไหม
เสร็จทุสะ
ต้นเนี้ยหวานหรือเปรี้ยวพี่
หวานครับ
หวานใช่ไหมไหนกินให้ผมดูก่อน มะนาว10 ลูกอะ <laughs> ลิ้นชาเลย <laughs> นี่ต้นอะไรครับนี่
ต้นรีครับเดี๋ยวนี้เขา มาถาก เอาไว้ย้อมผ้า
อ๋อพี่บอกว่าต้นไม้ตัวนี้เป็นสมุนไพรนะ
ที่ว่าปาปกาดอกครับใบหนุ่มกินได้ทำเป็นอาหารทำเป็นกับข้าวรากมันเป็นยา เป็นยาแก้อักเสบ
ครับ ต้นดอกะ เอาไปย้อมผ้า พี่ก็กำลังเอาไม้ไผ่ไปทำเป็นจานครับเอาไปทำที่ตรงจุดพักกันครับแล้วก็หุงข้าวกันที่โน่นเลย มาพี่เดี๋ยวผมช่วยแบกครับครับ ไป มาถึงปุ๊บก็ มาช่วยกันทำกับข้าวครับเพราะว่าเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ได้กินแน่เลยนี่ จานของเราเสร็จแล้วครับเคล็ดลับของพี่ก็คือ นี่ครับดู นี่ จะได้ตั้งคือเวลาที่ใส่ของไปมันจะได้ไม่เอียง เก่งนะ เมื่อกี้ครับผมสงสัยว่าทำไมพี่เขาตอนที่ทำเนี่ยไอตัวกาน้ำเนี่ย เขาไม่ตัดตรงนี้ออกผมบอกว่ามันยาวเกะกะ พี่ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวรอดูให้มันต้มเสร็จก่อนผมเข้าใจแล้วครับอยากให้เห็นนี่ พี่รู้สึกยังไงบ้าง เวลาที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยี่ยมหา แล้วก็มีชาวต่างชาติเข้ามาเนี่ย
ที่รับนักท่องเที่ยวเนี่ย
ครับ
ก็ผมมีความสุขแล้วก็ดีใจ
แล้วเวลาเขากลับบ้านคิดถึงเขาไหม
เหงาๆบ้าง
มันผูกพันเนอะพี่เนาะ
<laughs>
พี่สมเพชรล่ะครับ
ก็รู้สึก <coughs> ดีใจเหมือนกับว่าเราช่วยเหลือชาวบ้านอีกส่วนหนึ่งนะครับ
ครับผม
ประทับใจก็คือนักท่องเที่ยวนะครับ ที่มาเยี่ยมชมหมู่บ้านเรา เขาก็มีข้อแนะนำหลาย ๆ อย่างเนาะมีเอามาปรับปรุง
ครับ ครับ
ครับ แก้ไขมาเรื่อย ๆ ครับ หลาย ๆ อย่างเนาะ เกิดสิ่งที่ดีขึ้นตามมาเนี่ย เกิดการอนุรักษ์ เกิดการรวมกลุ่มอะไรต่าง ๆ นะครับ
ครับ ก็ผมก็ต้องขอบคุณมาก ๆ เหมือนกันนะครับ ที่ดูแลผมเป็นอย่างดีตลอด 2 วัน ดีใจมาก ๆ เลยที่ได้มาเนี่ยแหละครับ ใช้เวลาอยู่ด้วยกันนะครับ ก็ขอบคุณมาก ๆ นะครับพี่
ครับ ขอบคุณครับ
ผมว่าไม่ใช่แค่คนไทยหรอกครับ ที่ชอบและประทับใจกับความสวยงามของเมืองไทย อย่างนักท่องเที่ยวที่ผมบังเอิญได้เจอในหมู่บ้าน เขาก็รู้สึกดีและชอบความเป็นธรรมชาติ ชอบความสงบของที่นี่ และชอบความเป็นแม่ฮ่องสอนแบบเราเหมือนกัน ไม่ใช่เรื่องง่ายและเรื่องยากจนเกินไป ในการทำความรู้จักกับสถานที่ใหม่ๆ คนใหม่ๆ แค่ลองยิ้มและลองเปิดใจ มิตรภาพก็เดินเข้ามาหาแล้วครับ เป็นความสุขที่บอกไม่ได้เป็นคำพูดเลยครับ กับความประทับใจที่นี่ บ้านเมืองแพม อำเภอปางมะผ้า จังหวัดแม่ฮ่องสอน อยู่ที่นี่แล้ว รู้แค่ว่ามิตรภาพงอกเงย และสวยงามจริง ๆ ครับ สวัสดีครับ ชอบเบอร์ ชอบเบอร์ <laughs>